สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศีมีนทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ซึ่งคลิปนี้ EP นี้นะครับก็จะมาเป็นการพยากรณ์โชคชะตาแล้วก็วาสนา ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับให้สำหรับผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีมีนนะครับ หรือว่าหากท่านไหนที่ยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเองนะ ก็ให้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 15 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนของทุกๆปี นะครับหรือก็คือคนราศีมีนนั่นเอง นะครับก็สามารถที่จะใช้ดูอ้างอิงกันได้เหมือนกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับชาวมีนในเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็สำหรับชาวมีนในเดือนพฤษภาคมนั้นนะครับเกณฑ์โดยรวมทางโชคชะตาวาสนาเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ ภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะครับเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนั่นก็เพราะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาววาสนา แล้วก็ดาวการงานนั้นท่านได้โคจรย้ายเรือน นะครับข้ามมาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมษาที่ผ่านมานู่นแหละ และเมื่อดาววาสนาท่านเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินนั้นวิถีชีวิตก็จะผูกติดผูกพัน อยู่กับเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่า อาจจะเป็นรายได้ผลประโยชน์ในรูปแบบอื่นใดก็ตามแต่ที่จะมีเข้ามาในรูปแบบต่างๆเท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับเมื่อทั้งดาววาสนาและดาวการงานเนี่ยท่านได้เดินเข้ามาเป็นตำแหน่งราชาโชค มันก็จะส่งผลให้การทำมาหาได้หรือว่าการเสาะแสวงหาผลประโยชน์อื่นใดก็ตามแต่ มันก็มักจะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่ตลอดเวลาดังคำที่ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องไปซื้อไปหาก็จะมาเอง นะครับนั่นก็จะหมายความว่า1ปีต่อจากนี้นะครับก็จะเป็น1ปีที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่ไม่น้อยสำหรับชาวมีนเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหาได้นะ อะไรที่มันเคยเป็นเรื่องยากก็จะกลับกลายมาเป็นง่ายมากขึ้น อะไรที่เคยผลักดันมานานแล้วอดทนมานานแล้วเพียรทำมานานแล้วจากนี้ไปความสำเร็จมันก็จะมีขึ้นมาให้ได้เห็น นะครับหรือ จะเป็นการลงทุนค้าขาย ต่างก็จะมีกำไรหยิบจับทำอะไรมันก็ง่าย หรือจะผลักดันอะไรมันก็สำเร็จขึ้นมาโดยที่ ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนัก แต่อย่างไรก็ดีนะครับพฤษภาคมในช่วงครึ่งเดือนแรกกับช่วงครึ่งเดือนหลังก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่พอสมควร ครึ่งเดือนแรกนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะยังมีความขรุขระหรือติดขัดอยู่ โดยเฉพาะความคิดความกังวล เพราะว่ามันมีดาวคู่ศัตรูอยู่หลายดวงที่ร่วมเรือนกันอยู่กับดาววาสนาในเรือนผลประโยชน์รายได้การเงินการทองไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์กับ พระราหูแล้วก็พระราหูกับดาวพระพุธ อีกทั้งพระพุธดาวแห่งความคิด ดาวแห่งเอกสารการเดินทางเลยแม้แต่การติดต่อสื่อสารการพูดการเจรจาก็ตามแต่ก็ยังคงพักองศาถอยหลังเดินวิปริตอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังใจให้เย็นๆนะครับ โดยเฉพาะ6วันแรกของสัปดาห์เนี่ยใจต้องนิ่งใจต้องร่มเข้าไว้นะ อีกทั้งทำอะไรก็ต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับที่อาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ เพราะว่าสมาธิเองก็ไม่ค่อยที่จะมีและความรอบคอบเองก็ค่อนข้างที่จะต่ำด้วยในช่วงนี้ดังนั้น การงานต้องใส่ใจให้มาก นะครับงานเอกสารงานข้อมูล ต้องล้วนแล้วแต่ต้องตรวจสอบให้ดีอีกทั้งการพูดการเจรจาก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆเข้าไว้เพราะอาจจะมีหลุดเหวี่ยงได้ง่ายๆในช่วงจังหวะณตรงนี้ แต่พอขยับเลยจาก6วันแรกของอาทิตย์มาแล้วนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะ ควบคุมสถานการณ์รอบๆตัวได้ดีขึ้น แต่ว่าความกังวลก็อาจจะยังคงมีเหลืออยู่เพราะอิทธิพลจากบาปพระเคราะห์อย่างพระราหูกับพระเสาร์ที่ยังคงขนาบหน้าหลังลัคนาจุดเกิดอยู่นั่นเอง นะครับและเลยสักประมาณวันที่15ไปแล้วนะครับถึงจะถือว่าเริ่มที่จะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนและยิ่งขยับเข้าไปปลายเดือนนะครับการปรับตัวในหลายสถานการณ์เนี่ย จะยิ่งเห็นได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะเอาละเดี๋ยวเรามาดูในมุมของการงานกันเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ การทำมาหารายได้เนี่ยนะครับหรือว่าดาวการงานเนี่ยได้เดินหน้าไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน เกณฑ์โดยรวมก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นแหละครับพัฒนาดีขึ้นนั่นแหละ มีหัวคิดมีปัญญาในการเรียนรู้ในการมองหาโอกาสมองหาช่องทางการสร้างโอกาสให้กับตัวเองดีๆได้มากขึ้นหลากหลายมากขึ้น แต่ก็อาจจะมีความขรุขระอยู่บ้างในช่วง 6-10 วันแรกของเดือนอย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับ นะแต่หลังจากนั้นนะวันที่10เนี่ย พระอังคารดาวการเงินก็ย้ายไปเป็นอุดมอัมพุเกณฑ์อยู่ในเรือนปุตตะ นะการเงินรายได้ผลประโยชน์ก็จะเริ่มดีขึ้นปรับตัวคล่องขึ้น อีกทั้งเลยสักประมาณวันที่15ไปแล้วนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอารีเนี่ย ก็จะย้ายออกจากคู่ศัตรูอย่างพระราหูนะความคล่องตัว แล้วก็ความราบรื่นในวิถีการงานก็จะเริ่มมีดีขึ้นมามากขึ้นนะครับ คล่องตัวได้มากขึ้น งานประจำช่วงนี้อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าภาพโดยรวมอาจจะฟื้นตัวได้ช้าอยู่บ้าง แต่ว่าในอนาคตอันใกล้มันก็จะปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับลำดับเอง แต่กลับกันนะ งานอิสระงานค้างานขายหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้านายให้กับตัวเองกลับจะโดดเด่นมากกว่า เพราะว่าได้คู่ราชากับเทวีนั้น ท่านมาคู่ครองบัลลังก์ร่วมกัน นะครับ นั่นก็คือดาวพฤหัสกับดาวพระราหูนั่นเอง ก็จะมีหัวคิดสรรสร้างจะมีไอเดียแปลกใหม่ ไม่ว่าจะค้าจะขายแบบทั้ง มีหน้าร้านไม่มีหน้าร้านหรือแบบทั้งออนไลน์ออฟไลน์ยังไงก็ตามแต่ก็ล้วนแล้วแต่จะ มีมุมในเรื่องของการค้าขายคึกคักในการแลกเปลี่ยนคึกคัก นะครับค้าขายดีมีกำไรมีโอกาสได้จับงานใหม่ๆทำงานใหม่ๆ หรือว่าได้รับงานที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญเข้ามาทำได้เข้ามาดูแล นะครับ คือ ความสำเร็จที่จะมีเข้ามาในรูปแบบต่างๆของชาวมีนในเดือนนี้นะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยฉุดดึงนะคอยช่วยเหลือเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยท่านเดินนำหน้าดาววาสนา ก็จะมีผู้ใหญ่หรือว่ามีคนคอยนำทางคอยชี้ทางให้นะถึงแม้ว่าคนคนนี้บางครั้งมันอาจจะมีปัญหากันอยู่บ้างซึ่งผมก็มองว่า มันเป็นความขัดแย้งที่มาจาก องค์ประกอบภายนอกอ่ะโดยเฉพาะเรื่องของการงานไม่ใช่เรื่องของจิตใจที่จะชิงชังกันอะไรหรอกนะครับความสัมพันธ์ยังในเรื่องของโชคชะตาเนี่ยยังคงต้องเกื้อกูลกันอยู่นะหรือว่าบางคนที่ได้เข้าไปร่วมงานกับคนหมู่มากนะหรืออยู่ในองค์การคนมากๆเนี่ยอาจจะมีหัวหน้าหลายคนอาจจะมีผู้สั่งการหลายคน มันก็อาจจะเจออยู่บ้างนั่นแหละทั้งคนที่สนับสนุนแล้วก็คนที่ไม่สนับสนุนนะครับฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีแล้วก็เลือกตามคนให้ถูกด้วยนะครับเพราะว่าโชคชะตานั้นจะได้ดีเพราะว่ามีคนช่วยเหลือหรือว่าตามคนถูกนั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นทางการเงินนะครับเกณฑ์ของรายรับยังถือว่าหาเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆนะแล้วก็คอนโทรลควบคุมได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสท่านเดินหน้าเข้ามาร่วมเรือนอยู่กับพระราหูนั้น ท่านก็เข้ามาลดโทษลดบทบาทของการล้วงทรัพย์ที่เกิดจากอิทธิพลจากพระราหูนั้นออกไปนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้หมดเลยซะทีเดียวแต่ว่าก็ควบคุมได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนอาจจะมีปัญหาหรือว่า คิดหนักอยู่บ้างนะครับกับภาระรายจ่ายอาจจะ <laughs> ต้องถึงกับปาดเหงื่ออยู่บ้างแต่เลยสักประมาณวันที่10ไปแล้วนะดาวการเงินท่านโยกย้ายไปอยู่ ในเรือนปุตตาเป็นอุดมอัมพุเกณฑ์การเงินก็จะเริ่มขยับตัวคล่องขึ้นดีขึ้นก็จะมีโชคมีลาภทางการเงินเข้ามานะครับมีโอกาสที่จะได้เงินแบบฟลุกๆเข้ามาด้วย ยิ่งขยับเลยเข้าไปกลางๆเดือนแล้วนะครับ พระอาทิตย์อีกดวงหนึ่งท่านก็จะยกย้ายยิ่งจะถือว่าดีนะครับ ถือว่าพ้นเคราะห์พ้นภัยกันไปเสียทีสำหรับชาวมีน นะครับ แต่เอาละถึงแม้ผมจะบอกว่ามันจะดีขึ้น แต่ว่าด้วยในเรือนการเงินก็มีดาวคู่ศัตรูอย่างพระราหูกับพระพุธที่ยังคงคอยรบกวนกันอยู่ ปัญหาในเรื่องของรายจ่ายเดือนนี้เองก็ยังถือว่าหยุมหยิมเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ชาวมีนนะยังถือว่าไม่ได้พ้นซะทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาระทางบ้าน ภาระทางครอบครัวหรือว่ารายจ่ายไปกับเราบริวารบุตรหลานตลอดรวมไปจนถึงคนรอบๆตัวก็ด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้อาจจะเข้ามาเป็นภาระมากกว่าเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะหรือแม้แต่เราสัตว์เลี้ยงรอบๆตัวเองก็ตามแต่ก็มักจะเป็นภาระอยู่เนืองๆ แต่ด้วยในเรือนการเงินเองก็มีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาววาสนาและก็ดาวการงานคุมโชคชะตาเอาไว้อยู่นะครับ ผมก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรใดๆ ยังไงยังไงก็ตามก็น่าจะจัดการแล้วก็ควบคุมได้อยู่ แต่ก็อาจจะต้องได้ใส่ใจระวางแผนนิดนึงในเรื่องของ การวางแผนค่าใช้จ่ายเนาะก็น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรใดๆ ยิ่งเลยเข้าไปสักปลายเดือนนะครับ ดาวพระพุธก็จะยิ่งขยับองศาย้ายออกไปจาก พ่อราหูสภาพคล่องการเงินก็จะปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับเองนะ ไม่น่าจะเป็นกังวลอะไรหรอก ส่วนเรื่องสุขภาพนะครับ คือเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ ผมมองว่ากังวลเยอะไปหน่อยนะกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำหรับชาวมีน มันเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายนะครับ ความกังวลก็อาจจะยังคงมีมากอยู่โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรก ดังนั้นสุขภาพทางจิตสุขภาพทางใจก็ต้องดูแลใส่ใจตัวเองกันสักนิดหนึ่ง คุณไม่ใช่พระเจ้าที่เป็นคนสร้างโลกขึ้นมาฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปแบกโลกเอาไว้คนเดียว ทุกคนก็มีกรรมเป็นของตัวเอง ทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง เกิดมาแล้วมีแผนที่เป็นของตัวเองนะครับ ฉะนั้นอย่าได้ไปคิดกังวลแทนคนอื่นเขา หรือหากเป็นห่วงกันจริงๆเนี่ยก็ให้ช่วยเท่าที่ตัวเองนั้นช่วยได้แล้วก็ไม่เดือดร้อนใคร ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนรอบๆตัวคุณด้วย นะครับ คุณต้องรักตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะไปเมตตาคนอื่นได้ นะครับ อีกอย่าง เรื่องของอนาคตเองก็อย่าไปกังวลอะไรกับมันมากนักนะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือคนที่เขาสูงกว่า คนเราต้นทุนมันไม่เท่ากัน เขามาอย่างไร เรามาอย่างไร แค่ตรงนี้มันก็ต่างกันแล้ว จงมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีและก็สิ่งที่ตัวเองเป็น อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า ในจุดที่ชาวมีนยืนอยู่เนี่ย ในโอกาสที่ชาวมีนได้รับเข้ามาเนี่ย หลายคนนะเขาอิจฉา หลายคนเขาโหยหา แต่เขาก็ยังไม่ได้รับเข้ามานะครับ ก็ให้มองในแง่มุมดีๆของตัวเองที่มีอยู่ แล้วจงศรัทธากับตัวเองซะว่ามาถึงทุกวันนี้ได้เพราะสองแขนสองขาของตัวเองนี่แหละ จงขอบคุณโชคชะตาวาสนาที่ท่านหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ แล้วก็จงทำให้ดีในสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน อย่าไปเสียสมาธิมองคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง แล้วทำให้เสียกำลังใจนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวเลยสักกลางๆเดือนไปแล้วก็จะดีขึ้นหรอก ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันยังแก้ไขไม่ได้ช่วงนี้ก็ปล่อยๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวพออะไรหลายๆอย่างสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาจัดการใหม่แก้ไขใหม่ก็ยังไม่สาย แล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สายตาก็ยังคงสำคัญอยู่นะในเดือนนี้ขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังหรือจ้องอะไรนานๆทำงานอะไรที่มันมีความเสี่ยงกับเรื่องของดวงตาเนี่ยก็ต้องป้องกันให้ดีๆ เอาละมาดูมุมของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ คือในมุมของความรักเนี่ยในเดือนพฤษภาคมดาวพระพุธดาวแห่งคู่ครองปัตตนิเนี่ยนะครับท่านก็ยังคงอยู่กับพระราหูซึ่งเป็นดาววินาศก็เป็นคู่ศัตรูกันก็ยังชงเชงชงเชงกันอยู่ในเรือนการเงิน โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนอาจจะถูกรบกวนในเรื่องของการเงินการทองได้ง่ายๆ ก็ต้องระมัดระวัง ฉะนั้นพยายามพูดให้น้อยนะครับ ช่วงนี้ยิ่งพูดเยอะก็ยิ่งเสียตังค์หรือแม้แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ พวกปัญหาเก่าๆ พวกปัญหาที่เคยปกปิดกันเอาไว้หรือไม่บอกกันหรือบอกไม่หมดก็แล้ว แต่พอมาทราบทีหลังมารู้ทีหลังก็อาจจะเป็นประเด็นขึ้นมาได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในหรือว่าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามแต่ฉะนั้นเดือนนี้ยังไงยังไงก็ขอให้ใช้เหตุผลคุยกันให้มากนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหากจริงใจต่อกันแล้วนะไม่มีอะไรปิดบังกันพูดกันตรงๆอาจจะเข้าใจผิดกันบ้างละก็ปรับความเข้าใจนิดหน่อยหรือไม่ก็ใช้เหตุผลคุยกันให้มากกว่าอารมณ์นะครับ ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมา เพราะยังไงยังไงเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเกณฑ์ชงเชงชงเชงเนี่ยมันหนักกว่าเดือนนี้อีก พฤษภาคมเนี่ยถือว่าผ่านมาแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่พ้นโดยเฉพาะช่วงต้นเดือน ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เหวี่ยงกันสักนิดนึง หรือหลายๆท่านอาจจะเลือกตัดปัญหาแบบห่างๆกันไปก่อนเลยช่วงนี้ก็จะเป็นการดีได้เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือน มันก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นแหละที่อารมณ์มันอาจจะเกเรคอยพานพาให้ต้องได้ทะเลาะกันอยู่บ้าง เดี๋ยวไปปลายเดือนก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้อดทนกันนิดนึงนะแล้วก็ฝากกันไว้ตรงนี้เลยสำหรับชาวมีนนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ดวงชะตาความวุ่นวายก็ยังคงมีหน่อยในช่วง ต้นเดือนเพราะมันเป็นช่วงรอยต่อมาจากเมษานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นและอีกอย่างนะครับมีคนคอยฉุดคอยช่วยดึงคอยช่วยเหลือคอยนำทางให้อยู่มีผู้ใหญ่คอยชี้ทางสว่างให้อยู่นะครับก็เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดอาจจะมีอยู่บางครั้งที่เขาอาจจะ support คุณได้ไม่ดีเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ค่อยเข้าขากันมากนักสักเท่าไหร่มันก็เป็นในเรื่องของงานนั่นแหละอย่าไปคิดอะไรมาก นะครับก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้อดทนแล้วก็สมหวังทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีครับ